นี่คือเจ้าของอ่านี่คือเจ้าของ
เจ้าของตัวจริง
เมื่อก่อนเหลือกี่ลูก
ยังหมดรุ่น
หมดรุ่นเขาเรียกหมดรุ่นนะก็ที่จริงติดอยู่สามลูกนะตอนนั้นนะตรงนี้
ยังหมดหมดรุ่น
ก็คิดว่ามันจบแล้วใช่ไหม แต่พอมาได้รับโกแม็กของเราเนี่ยครับ ดูภาพที่เห็น นี่คนฉีดเอาคนฉีดหันหน้ามาหน่อย นี่มือฉีดเดี๋ยวจะให้ดูเลยอ่านี่คือพยานนะฮะเนี่ยอ่าพี่หน่อยมาวันนั้นวันที่สิบสองเป็นไง
ใช่ เอ่อดอกอะไรแทบจะไม่มีเลย
พันหน้าหน่อยนะ
เออนะ
จริง
ใช่
นะแล้ววันนี้ดูเลยครับนะฮะดอก
เยอะเลยล่ะดอก
แล้วเราจะให้มาดูตรงนี้ครับเรียกความสมบูรณ์ นะฮะ ความสมบูรณ์ ไม่ได้ติดแค่นั้นนะครับติดรอบต้น
อืมสวยมากนะ
น้าน้าน้าสมัยตายดู
เลยนะรอบต้นเลย เดี๋ยว เดี๋ยวให้มาดูตรงนี้ด้วยครับ
เออ
จะจะให้เห็นใกล้ๆนิดนึงว่า นะฮะเนี่ย นะครับ เราคาดว่าจะติดผลเยอะมากนะครับ นะฮะเพราะว่าพอดีกระทบหนาวนะครับ พอดีกระทบหนาว ก็
วันเขาที่ตัด
เดี๋ยวเราจะ มาติดตาม ครับมาอัปเดตมะม่วงที่อยุธยานะฮะ ตอนนี้ติดนะครับนะฮะดูข้างบนด้วยนะครับ ติดขึ้นไปเยอะๆเลยตากล้องมารอบๆเลยดูนะครับ นะฮะ นี่ขนาดโดนเพี้ยจักจั่นด้วยนะครับนะฮะ เนี่ยเห็นชัดเจนเลยนะครับในขี้ จนกระทั่งมีเป็นเชื้อราติดใบขนาดนี้ยังติดขนาดนี้เลยครับ นะฮะ ข้างบนนู้นก็ติดเยอะ พอใช้ได้ครับ
เห็นบอกว่าไอ้ช่วงนี้นี่แปลงที่ต้นที่ของต้นอื่นๆนี่จะ
ถือว่า ต้นอื่นๆไม่ไม่ติดเลยแถวนี้แทบไม่ติดเลยนะฮะ
นะไปดูมาแล้วนะ
ไปดูมาแล้ว ต้นหนึ่งติดอยู่ประมาณสิบลูกสิบกว่าลูกเอง อันนี้ยังถือว่าโอเคนะครับนะฮะ นี่ที่ยังมองไม่เห็นอีกข้างในนี่เยอะเลยนะครับ เนี่ยนะอุ๊ย
ไอ้ตกบอก
แล้วนี่ครับ นะ ก็บอกเลยครับว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยนะครับ ช่วยได้นะครับ ทำให้ ขั้วเหนียว นะครับ นะครับความสมบูรณ์มันก็จะทำให้ไม่หลุดร่วงนี่เห็นไหมครับตามหลักอย่างนี้ไม่น่าอยู่ได้แล้ว นะฮะ ตอนนี้มันจะเย็นมากแล้วนะเราจะเห็นน้อยหน่อย นะ
มันเนี่ยไม่ต้องวัน
ครับ
เนี่ยถ้าอันเนี้ยเนี่ยชัดเลยนะเนี่ยถ่ายใกล้นะเนี่ยเนี่ยดำปิดเลยนะ
เนี่ยฮะ นะครับเนี่ยครับ นะเพชรจักรจันทร์เล่นงานนะครับ เรียกว่า เยอะเลยนะครับ โอเคครับ เนี่ยฮะผลงานของ โกรแม็กซ์ นะครับ